2 1
หนึ่งสองสาม
เอาเลย
โอ้ยเยิ้มจริงอ่ะน่ากินเนาะ สาวลาวบ่าวลาวกินพิซซ่าครั้งแรกครับพี่น้อง อุ้ยเป็นตาแซ่บแท้
ให้
โอเคมาแล้วค่ะเดี๋ยวสิพาสาวลาวไปกิน พิซซ่า
ฉันทำไม
สวัสดีตัวเยยเด้อ
สบายดีสวัสดีครับ
สบายดี
อันนี้เหรอ เอาเลย
เอาละ สวัสดีน้องอูลองซาน
สวัสดีค่ะ
เอาดีๆเอาใหม่เอาให้เป็นทางการดีๆสิ เอาพูดตามพูดตามนะพูดตามนะพูดตามพูดตามพูดตามนะ
เอ๋
สวัสดีค่ะวันนี้ครัวลุงเด่น Family จะพาบ่าวลาวสาวลาว
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ครัวลุงเด่น Family สิพาหนุ่มลาวสาวลาว
เธอพูดอะไร
อีหยังก็บ่พอใจจักอย่าง
จะไปไหนนะ
สิพาไปกินพิซซ่า
อ๋อจะพา
ตัวโยยกับน้องอูไปกินพิซซ่าสวัสดีตัวโยยกับน้องอูเด้อ
สวัสดีครับ สบายดี
สวัสดีน้องอู
สวัสดี
ลองสารครับวันนี้อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่เชียงใหม่เจ้า
วันนี้เราอยู่เจียงใหม่กันเจ้าวันนี้เราจะมากินพิซซ่า11 12โอ้โห
แมนเพิ่นเว้าบ่ถึก
เบ้าจะอัน
บ่ต้องเว้าซื้อมาเลยพิซซ่ากับพิซซ่าเพิ่นบ่เฮ้อสปอนเซอร์เฮาสิเว้าอีหยัง
เป็ดจะอันเนาะโอเค ไปลองซิมไปลอง
เคยไปกินไหมกินที่ไหนมาบ้างอะไรก็เธอก็ถาม
อัน ตัวโยยกับอูข้ามเคยได้ไปกินบ่พิซซ่า
อ๋อบ่เคยเลย
บ่เคยเลยเว้ย
เคยกินจักเทื่อ
มันคล้ายๆคือจะเขาจี้ปาเต้ว่ะพิซซ่านี่หรือว่าเป็นยังไง
หรือว่ามันคือเขาจี้สนามปลาแดก
หรือว่าเขาเอาเขาจี้มาพับๆกันเลย
เราเคยดูในเราเคยดูใน
เสียงสูงหมดเลยเว้ย อ๋อไม่ค่อยดีกว่า
เราเคยดูเนี่ยในทีวีที่เขากินแล้วชีสมันยืดๆออกมาเยิ้มๆนั้นใช่ไหม
แม่นแล้ว แม่นแล้วอันนี้เขาต้องไปลองซิมเราเบิ่งอันนี้นี่พี่ฝ่ายเห็นว่าซิลองพาไปซิมมาสิดิถาเบิ่งมันสิกินแล้วมันสิย่อยสิแขนนะบ่สินะ
อ๋อตอนเฮายังน้อยเฮาเบิ่งโฆษณาในทีวีเด้ที่เป็นแบบว่าเขาเอิ้นนะพิซซ่าเนาะมีพิซซ่าแล้วก็มีไก่พอตู้อันนี้
ไก่พอตู้คืออะไรอ่ะ
ไก่ KFC อันนี้ไก่พอตู้
อ๋อ
เห็นบ่
ถ้ามาทางเหนือจะบอกถ้ามาทางเหนือบอกไก่ปออุ้ย
ไก่ปออุ้ยเพราะว่าที่มีรูปอันเขาเอิ้นอหย่างว่า คนที่เป็น รูปอยู่ในรูปนะที่เป็นคือคนเท่าๆ
ผู้พันแซนเดอร์ ผู้พันแซนเดอร์
อู้กันเลยว่าคือเท่าๆกันเลยเอิ้นพอตู้นะ
เวลากินพิซซ่านี่น้ำลายต้องย่อยบ่
บ่ย่อยหรอวะ
โอ้ยคิดว่าย่อยซะดอกคันว่าย่อยนี่อู้คำคือสิฝันหาพิซซ่าคู่มือหรอ นอนเท่าไหร่เดี๋ยว
น้ำลายไหลบ่
โอ้สงสัยอยากกินพิซซ่าก็เลยแบบไปฝ่ายพามากินวันนี้
วันนี้เราว่าจะเปิดหัวคลิปเดี๋ยวอัดมาตัวถือให้หน่อยดิวันนี้เราว่าเราจะเปิดหัวคลิปกันแบบให้ผู้จัดการเขาเป็นแบบ เขาเรียกอะไร อะไรนะจำชื่อไม่ได้ creator เป็นแบบคนแบบนำเสนออะไรอย่างเงี้ย
พิธีกรนะ
เป็นพิธีกร
อินฟลูเอนเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์
ผู้มีอิทธิพล
เป็นโรเดม
อันนี้มาเป็นตลกแทนอ่ะ
ได้พอตาเนาะ พ่อเสียที่อย่างในตาเพิ่นยิบยิบยับยับยิบยิบ
ไปเดี๋ยวพามาดูมันเป็นยังไงไอ้
ไป
พิซซ่าเชียงมันเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดู
จะอันพาไปลองกินดีกว่า
มาเดี๋ยว ไปเลยเจ้าของอินฟู
โอ้
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ FC ค่ะ FC ค่ะ
เอาอยู่ที่ไหนตอนนี้
กำลังจะว่าไก่ KFC ไปมานี่เมื่อกี้เห็นขับรถผ่านแล้วก็มันมีร้านอยู่ตรงนี้ค่ะนี่เดี๋ยวต้องหาแท็กซี่บ่เดี๋ยวอู้สิวะ
เราต้องการ
ต้องหาแท็กซี่เด้หาแท็กซี่มาได้เด้โอ้ย นี่ ร้านพิซซ่าฮะ พิซซ่าคอมพานีบ่โอ้พิซซ่า
ใช่
คอมพานี
คอมพานี
นี่ต้องมาดูอันนี้ก่อน
นี่อันไหนนี่น้องอูลองดู
นี่ อันนี้เคยกินไปนี่นี่สิ
บ่เคย
บ่เคยเนาะตัวเดียว
อันนี้มังน้ำเตี้ยนี่เนาะ
อันนี้อย่างวะ
กุ้งสิวะ ซีดเหรอ
แองกี้ชิคเก้น
ไก่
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 อ๋ออันนี้เป็นไก่อันนี้เป็นแฮมเบคอน
เบคอนปูอัดชีส อโลฮาแม่นหยัง
อันนี้เขามาใหม่เนี่ยที่จริงพิซซ่าของเขาก็จะเป็นถาดกลมๆเนาะ
พี่เคยกินแต่พิซซ่าตลาดนัดอัน25 บาทอะเคยกินบ่อยอยู่
พิซซ่าหน้าเหลี่ยม
เขายังไม่ได้ถามเธอเขากำลังถาม
บ่ค่อย ตัวนั้นแห้งบ่เคยได้กินเลยตัวอยู่ตลาดนัดอันเดี๋ยวสิมาลองซิมเบิ่งเอาหน้านี่บ่
ถ้าปกติที่ประเทศลาวกินแบบไหน กินจังได
โอ้บ่เคยกิน
บ่เคยกินเลย
แม่น
บ่เคยกินนะ
ไปดูไปเอาแบบชีส
บ่
พิซซ่า
เอาแบบชีสเยิ้มๆ
เอาแบบชีส
โอเค
ชีส
เยิ้ม
โอเค
เยิ้มๆ
โอเค
ไป
ไป
ๆไป
ไปเลยครับ
ไป
ครับ
สองตัวนี้นะครับตัวนี้ชีสจะเยอะกว่าทุกหน้าเลยครับ
อันนี้จะเยอะ
แต่ตัวนี้จะเป็นชีสล้วนครับ four cheese เป็นสี่ชีสสี่อย่างแล้วก็เป็นเบคอนด้วยครับ
อันนี้มีเบคอนด้วยตัว
อ่ะ น้องอูอยากกินแบบที่ชีสแบบยืดๆเหมือนในโฆษณาพิซซ่าฮัทใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่คนละบริษัทกัน
คนละบริษัท
นะเอาเนี่ยเนาะ
เอาแบบนี้บ่
นี่เขาบอกว่าถ้าจะกินยืดๆเอานี่
เออเน้น อืม
งั้น
เหมือนจะคนลาวจะพาคนไทยมากินในวันนี้
ไม่เอายืดเอาแบบนี้บ่
แล้วแต่
เอาแบบนี้ซะ
เอาที่มันมีชีสเยอะๆแหละจะได้แบบ
อันนี้คืออะไร
Spicy super seafood
Spicy super seafood หนึ่ง
เป็น spicy super seafood นะครับแล้วก็
โอเคครับ
เอาแบบนี้ได้ไหมพี่ซื้อหนึ่งอะไรนะ
เป็น อ๋อไอตัวซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง299เมื่อกี้มันจะเป็นเฉพาะสองหน้านี้ครับลูกค้าจะเป็นแค่บางห่อนะครับ
มันจะเป็นตัวนี้เหรออ๋อ
เป็น578
จ้า
578 บาทชีสแบบเน้นแบบกินชีส
อูอยากกินแบบยืดๆเพิ่นบ่
ทานที่ร้านนะครับ
จ้ะ
<laughs> เราไปกินกันในรถตู้ดีกว่าเพราะว่ากินพิซซ่าครั้งแรกมากินที่ร้านเขากลัวมันจะยืดแล้วน้ำลายมันจะย้อยเขา จะ
ย่อยเรียกแกนบ่ฮึก
ย้อย ไม่
เขาจะเห็น
ถ้ามันย้อยลงใช่ไหม
กลัวเขามันจะย้อยแล้วมันอย่างนั้นเขาจะนี่เราก็เลยว่าเอาไปกินในรถตู้เราดีกว่า
ดีแล้ว
<laughs> โอเครอ
ย้อยรถตู้เอา
ย้อยในรถตู้เอาขอเก็บของแป๊บรอของแป๊บหนึ่งครับ โอ้โหหน้าชีสทะลักป้าโธ
ซีฟู้ดคนนี้
จะหอมอยู่ดิ
เฮ้ยไปชิมกันไปชิมกัน
อาหาร เอาเลยอย่าเพิ่งน้ำลายย่อยเด้อไปกินในรถเฮาเด้อมันสิย่อยใส่โต๊ะ
ไปได้ของดีมาแล้วพี่น้องไปชิมกัน
ไป ไปยังไงตื่นเต้นบ่
ฮะ
ตื่นเต้นครับบ่
กินนี่เหรอ
เออ
กะคักคุณแล้วหอมตัวตัวคุณอ่ะ
ชีสทะลักคูณสองพี่น้อง
หอมตัวตัวหอมตัวตัวไปยังไงเนาะหอมตัวตัวนี่
หอมตัวตัว
หอมตีดังเด้
หอมตีดังบ่หอมตัวตัวเออ
เกียมอยู่เกียมอยู่อยากลองอยู่
เกียมอยู่เกียมอยู่
ไป
ไปชิมกันพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง
3 2 1
หนึ่งสองสาม
เอาเลย เฮ้ย
โอ้
นี่อันนี้น่ะแซ่บกว่าหมูเลยอันนี้
ตัวย่อยตัวย่อย อะไร อะไรอันนี้บอก
อยากกินอันนี้
พิซซ่านี่หน้า500กว่าบาทเลยเหรอเนี่ย
หันละบอก
อันเดียวนี่500กว่าบาทเลยนะ
เมน
ใช่
เป็นไงตื่นเต้นบ่
โอ้เป็นแต่แซ่บวะ เราเน้นขอบชีสแล้วเราก็เพิ่มชีส
ตกใจบ่
เพิ่มอีกว่ะ
นะเพิ่มชีส
เขาแต่ซีดอะไรเขาจะต้องเพิ่มเลยซะ
เอาแม่เลยมันสิบ่ยืดเด้ฟ้ากิน
เนาะ
น้องสิกินยังไงล่ะบัดนี้
เดี๋ยวน้ำลายสิยืดแทนเด้
เอฟไฟลงมือก่อน
ไอ้ไฟ
เปิดก่อน
เปิดให้เบิ่งก่อน
โอ้เห็นคักบาน
ในฐานะผู้มีประสบการณ์
เอาอันนี้ออกก่อนเนาะ
ประสบการณ์ยังล่ะ
ในการกินพิซซ่า
นี่ไงเอานี่ออกก่อนบ่
เอาเอาก่อน
บอจังสิเลย
เอาไว้นี่เหรอ
ที่จริงเขาต้องเอาตัวนี้ละตักมันบอลุงเด่น
เด้เขาเฮ็ดอันนี้เป็นเปียงให้เหรอดิ
เออ
ชีสดึงเลยดึงเลยนี่
ต้องลงพูดอะไรกันคิดว่า
ก็เยอะใครจะกินก็เยอะไงนี่ไง
เออ
ชีสเยอะๆอย่างนี้ไง
แล้วมันมีอันนี้เด้
นี่เป็นผงน้ำจิ้มมัน
อ๋อ
เป็นไอ้ยังก่อนน้องอูว่าเมื่อกี้เป็นเจลนี่ก่อน
นี่ดิวิธีการอุ่นพิซซ่าเข้าเตาอบหรือหม้อทอดอันนี้เด้บอก
โอ้ย
อูเอาเลยอู
เยิ้มว่ะเยิ้มว่ะ
ปาด
เออนี่ละ
โอ้ตาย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 
โอ้กุ้ง
ตาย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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยนี่
เนี่ยเขาจะใส่อันนี้นำ
ริกาโน่
วายมันเหี่ยมาแล้ว
นี่แหละอยู่น่ากินป่ะ
ขึ้นก่อนฟ้าวก่อนอย่าฟ้าวลงมา
อ๋อ
สปอนเซอร์น่าจะเข้าบ้างเนาะ
นี่แหละที่จริงทำไมเราถึงไม่อยากกินในร้านเขามันเป็นอย่างนี้ตัว
เอาไปอย่างนี้ตัวมันเป็นจังได
ระวังห้องนะอูเด้อ
โอ้ยเยิ้มจริงอ่ะน่ากินเนาะ นี่น่ากินอ่ะ โอ้ยเยิ้มครับพี่น้องดู
เอาตัวบันนี้
พี่สั้นพอกินไส้อันนี้เนอะ
ได้
เอ้ยเป็นหน้าทะเลเหรอ
นี่
ซีฟู้ด แพงกว่าเราไปกินร้านลาบเมื่อกี้อีกอ่ะ
อันนี้คืออะไรซอส
ซอส
ซอสมะเขือเทศตัวมาก
กินแล้วต้องสะดุ้งบ่
ตกลงไม่เคยกินยูทูบมาว่ะ
เคยบ่เคย
สาวลาวบ่าวลาวกินพิซซ่าครั้งแรกครับพี่น้องอุ้ยเป็นตาแซ่บให้แหละเป็นตาแซ่บแซ่บ
ปากตะแวกนะ
จึงไง
แซ่บแท้วะ
กินเลยค่ะ
เป็นไง ฮะ
กิน
ดูผู้จัดการเราเขาเอาไม้ไปให้นกอ่ะนกเอาไม้ไปให้นกอ่ะไม่มีนกบินมานะ เออเนาะเฮ้ยดีดี
อย่างนี้อยากรู้ว่าถูกใจ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจสักอัน
เนี่ยเธอมาถ่ายพี่มาพี่จะไปลองมาชิมดูมาโรงเรียนขอชิมดูเป็นยังไงตัวไงแซ่บบ่ตัวแซ่บบ่
ปลาซีโบแซ่บแต่คือว่าแซ่บเลย
โอ้พี่นะ บ่แซ่บไปหาหมอดิบดหลายดิชิมเบิ่ง โอ้มันแต่มันสดเนอะ
ใช่ไหม
ดูดูดู ปกติเคยสั่งแต่ฮาวายเอียนสั่งแต่นั่นมีแต่สับปะรด สั่งแบบไหนสั่งอันที่มันเป็นสับปะรดสั่งอะไรน่ะ
ไอ้อย่างปลาหมึกไป
หมึก
หมึก อร่อย
น่ะแล้วเธอเอาลงทำไมข้างล่างอ่ะ
ก็นี่ไงคุยอยู่นี่ไง คุยอยู่เนี่ยเอาเคยฟังหน่อย
ครับผมครับผม
ของโรงเรียนมีแล้วนี่ไง
อ๋อ
อร่อย
ถ้าได้เนาะ
โอเคเลยเนี่ย
นี่เริ่มเลยบางคนก็ชอบออริกาโน่ใส่ไป ใส่ออริกาโน่ไป
สงสัย
เป็นหืนๆอย่างไรวะใส่นี่
มันเป็นกลิ่นของ
นี่บักเพชร
กับข้าว
บักเพชรบัก ตัวเอาแบบเพชรนะตัว
เอาคือเป็นสีของซาตัว คือว่าเป็นคือกินซีนมะ
ฮะ อะไรวะ
ใส่นี่บ่
ใช่แล้ว
เป็นไง
พริกฝรั่งเผ็ดดีเนาะ ดูหน้าดูหน้า
นี่ต้องกินแบบนี้
เดี๋ยวอยากจะกินแต่ละบ่ ขอคุยปลาหมึกได้เด้อบ่
แล้วนี่เดี๋ยวดูเราสั่งแบบขอบชีสยืดพิเศษ ชีสเนี่ยขอบแบบชีสแบบทะลักเลยครับพี่น้องดู ฟองคุณเราชอบมากเจ้าชีสอย่างนี้นะ เออคุ้มคุ้มอร่อยครับเพราะว่าซีฟู้ดเยอะ
ปูคำเหมือนจะไม่กินนะแต่ก็สองอันแล้ว อยาก
อยากเบิ่งตัว คือว่าหยำแล้วจกจกจงสินะ
อืม
ใช่ปะ
ครับเลย เอากินอีกอันนึงเลยอันนึงจงให้ไอ้ฝ่ายซะไอ้ฝ่ายบ่ได้กิน500นะผีไฟ
ครับ อร่อยกว่าที่คิดไว้
คันสมมติว่าใส่ซอสมันจะแซ่บกว่าบ่เนาะ
นี่อะไรซอสมะเขือเทศเหรอ
แบบ
ไม่ใช่กับแซ่บเลย
ถ้าสั่งหน้าอื่นไม่รู้แต่ถ้าสั่งหน้านี้อร่อย เนาะ สั่งตัวชีสแล้วก็เพิ่มชีสแล้วก็เอาแบบตัวซีฟู้ดเนี่ยอร่อยครับ เดี๋ยวกลับไปจะซื้อไปฝากกองคุณ
500หายไปปั๊บเลยเนาะ
ไอ้กลิ่นคือหิวข้าวอย่างเงี้ย
เนาะก็บอกแซ่บไปเลยเนาะ
แซ่บเลย
นี่ขนาดเพิ่งกินข้าวมาเนาะ
ผมคำกินแกงนอกคนเดียวบดหม้อกูนะ
นี่ไงนี่ไงน้ำมูนี่เห็นแล้วนี่ น้ำมูนี่ดิเออ
ครับ
แซ่บ
แซ่บก็กินอะไร
ที่แรกว่าจะกินคนละที่เรากินครึ่งชิ้นพอละ แต่ว่าหน้านี้อร่อยดีบอกรสชาติดีมากเลยแบบ แป้งเขาก็โอเคเนาะ แป้งก็แซ่บเนาะ
แป้งบนหนา
ชีสมันอยู่ขอบนี่เบิดเนาะ ชีสมันเขาเอาไว้ขอบนี่ให้เบิดนี่
ชีสไม่ใช่ชีสเนี่ย
ชีส
เดี๋ยวพี่จะลองชีสดูมาใกล้ๆกัน
ได้เลยค่ะ
มันบังหน้า โอ้แซ่บหลายไม่ได้จะได้กินลาบหมูวะไม่ได้จะได้กินลาบงานแต่งวะ
เอาอู้ได้ยินข่าวมาว่า หมู่งานแต่งนี้8 ตัว ป้า
จริงเหรอ ก็น่าจะใช่อ่ะ
บ้านเจ้าสาวบ้านเจ้าสาวอย่างนั้นบ้านเจ้าบ่าวบ่แน่ใจบ้านเจ้าสาว6 โตหรือว่าบ้านเจ้าบ่าว8 โตตอนนี้น่ะเพราะเขาเฮ็ดสองเพิ่นเฮ็ดสองบ้านไง
ก็ใช่อยู่เพราะว่างานแต่งอ่ะมันต้องมีวันก่อนแต่ง
อืม
วันนี้เอาเต็นท์อะไรเนี่ย1 วันก็ต้องกินหมู2 ตัวละ วันแต่งกินหมูอีก3 ตัว แล้วบ้านเจ้าสาวอีกบ้านเจ้าบ่าวอีกก็น่าจะหมดเยอะอย่างนั้นอยู่
10 กว่าตัวเนาะ
ป้าโถ ยาก
หมูหมดคอก อ้าวผมอิ่ม
เนาะอิ่มนะอิ่มวะ
แน่นเลยป่ะนี่ แน่นให้แน่นป่ะ
ไปกิน KFC ต่อปะ
โอ้ยไม่เอา
โอ้
กินบ่ลงแล้ว
ถ้ากินบ่ลง
อันนี้เอาไว้กินอีกเสียดาย
ทิ้งจะกินอีกอะ
เดี๋ยวพาไปกิน
ฮะ ไว้ให้ไอ้ฝ้ายกิน
เดี๋ยวพาไปกินนมชาไข่มุก
โอเคครับ
ฮะ แซ่บหลาย
ได้เด้อ
แซ่บหลาย
นมชาไข่มุกเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ตายแล้ว
เคยกินปะ
ท้องสิแตกกับบ้านนี้
เคยกินไหมนมชาไข่มุกอ่ะ
ยัง
ยังไม่เคยกิน
ไอ้ฝ้ายกันที่พาไปกินตลอดที่ซื้อกางเกงในมาเฮ้ยตะย่อยเปี้ยนเลย
โลตัสอยู่นี่พอดี เตยอยู่ไหนนะอยู่นครหลวงเวียงจันทน์บอกอู ไปประเทศไทยไหมอย่าง
ไปซื้อกางเกงใน
ซื้อกางเกงในอยู่โลตัส
เปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนหมดเลย
ไปซื้อที่มันเล็กกว่าเดิมใช่ไหมปกติมันหลวมใช่ไหม
ปกติมันน้อย
มันน้อยบ่อ๋อนึกว่ามันลดน้ำหนัก
น้องอูก็ว่าไป
เวลาแก้โซ่มาเป็นหอยเป็นหอยอยู่นี่เจ็บ
ป้าเจ้าเบิ่งข่อยแก้ส่งนะ
ฮะ
เจ้าเบิ่งข่อยแก้ส่ง
เขาก็ไม่ได้บอกให้เรานี่
ป้าเจ้าไปรับเบิ่งข่อยแก้ส่งตอนใด
ฮะ
เจ้าไปเห็นข่อยเจ้าไปเห็นขอบสลิปข่อยตอนใด
เห็นแล้วเนาะ
ป้าเจ้าเห็นนี่ว่าเป็นห้อยอยู่นี่ นี่ข่อยบอกเกี่ยวเด้อนี่เด้อ
ก็บอกแล้วไงคนแต่งงานใหม่อ่ะเคยเห็นไหมเคยร้องหรือยังอ่ะ ขอบเตียง ขอบเตียง
บอกเคยได้ครอบกัน
ขอบบ่อขอบหน้าต่างขอบรถร้องหรือยังเคยร้องยัง
บอกเคยได้ครอบกระด้ง
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวจะมีของดีให้
ตะนายขอบ
จะพาไปกินขอบกระด้งเย็นเนี้ย
ตะนายขนาดเบ้าบอกไอ้ร้ายขอบนั้นขอบนี่สุดท้ายมาขอบกระด้งว่าซั่นงงเลยมานี่ได้ยังไง แต่ยังวายเอาเป็นอย่างเนาะสัมภาษณ์อยู่
แล้วมันก็บอกเกี่ยวอีหยังกันดีเลย
แต่ของเพิ่นตั้งใจนะเอาตังมานี่มานี่มานี่เอาไปสองอันไปยองมาทั้งหน้าหันตั้งใจเอามาเพื่อเว้านี่แหละเอาเพื่อลิ้นอันนี้ล่ะ
ถามสัมภาษณ์ตัวเองไงว่าตัวเองกำลังจะมีครอบมีครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเคยสัมผัสเคยลองหรือยังขอบหน้าต่าง ตัวเองก็บอก เคยจังหน่อยขอบเตียง ลองแล้ว ขอบ ตัวขอบเตียงนี้อยู่เอาอะไรนะเอาอะไรผ้าม่านบ่เอาผ้าปูบ่
บ่ ผ้าปูที่นอน
เอาผ้าปูไปใส่ขอบเตียง
แม่น
แต่ขอบสระล่ะ
ขอบสารยังบ่เคยอันนี้
ขอบองค์ แล้วขอบกระด้งไง
เออเคยแล้วเมื่อคืนนี้เด้
ขอบกระด้งก็เคย
นี่แหละนี่ได้กินของดีก็คือ <laughs> ขอบกระด้งนี่แหละ
พวกเขากันเลยนะมุก
เออ เขาอยู่มันกับขอบกันเนาะ
เขาอยู่นอก
ไอ้ตัวถามบอก คิดมาโดนแล้วบอกคิดตอนไหนไอ้มุกเนี่ยคิดมาตอนไหน
บ่บอกอีกได้บ่บอกอีกได้เพิ่นสิลิ้นหยังบ่บอกอีก
เออบอกก่อนไม่ได้แล้วจะ พอออกจากซื้อของมาปุ๊บ เลี้ยวรถมาปุ๊บ อะไรดีว่ามันจะเป็นคอนเทนต์ให้คิดได้เนาะขอบกระด้งเออมันจะมีครอบครัวมันต้องแบบ ขอบกระด้งขอบเตียงขอบหน้าต่างน่าจะใช้ได้
นะ <laughs> ก็ว่าไปเนาะ
เดี๋ยวจะเอาใช้กับน้องมดมันยังเหลืออยู่
อ๋อยังเหลือครอบยังบ่นี่
ไม่ต้องเอานี่ไปให้มด
ขอบกระด้งนี่
มดเคยยังขอบเตียง เดี๋ยวมดดูมันจะทำหน้ายังไง ขอบหน้าต่างอะมด
โอเคโอเคต้องไปถามเด้อ
เคยลองยัง เออเดี๋ยวจะเอาไป
บ่ถามนี่เครียดเด้นี่ต้องได้ถามนี่
เดี๋ยวจะเอาไปเดี๋ยวถ้าเจอนี่ก่อน EP ต่อไปใกล้ละ
โอเค
จะไปถามเลยเนี่ยมด นี่พี่ถามจากใจแบบน้องรักกันเลยนะ เคยยังขอบเตียงอะมด
เออมดก็ <laughs> เป็นยังไงอะขอบเตียง
ลุงเด่งอ่ะ
ให้อู้สอนดีกว่าคืออยู่
เดี๋ยวนะสมมติว่า น้องอูเป็นน้องมดนะ น้องมดครับ รู้สึกว่าจะมีงานแต่งไงนะน้องมด เคยลองหรือยังขอบเตียงอ่ะ
ลุงเด่งเล่งมุกอะไรเนี่ย
เดี๋ยวต้องให้นุชยืนอยู่ด้วย ต้องให้เจนุชก็จะไปเจนุชร้านบ้านเมืองคองก็ไป
ป๋าด้วยป๋าแน่อยู่ข้างๆ
เออป๋าแน่อีกเดี๋ยวถามป๋าแน่ด้วยป๋าเคยยังขอบเตียง เดี๋ยวอันนี้ออนทัวร์ก็มาครับลุงพูน Channel ก็มานะมีเจอกันอีกหลายๆคนมีลุงพูนมีอันแน่ ช่างขวัญ ใครอ่ะทางน้องมีนงมีนาอะไรมาหมดบ้างมีนาเมษาพฤษภากรกฎาสิงหามาเต็ม
ตัวยงตัวยยก็ไปครับ
ตัวโยยอีก
ต้องตัวยงเลยครับ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันแน่นอน
เดี๋ยวถ่ายรูปเนาะเกี่ยวกับที่ระลึกไว้
อ่า
แม่นโอ้ต้องไปชุดนี้ต้องได้ไปถ่ายรูปเลย
เออแล้วอู้จะไปเฮ็ดติดฝาบ้านไหม ยังไง
ขอบกระด้งนะขอบกระด้งบ่
บอ
นึกว่าจะเอาขอบกระด้งจะให้ถ่ายรูป
เอาก่อนสิได้รูปแต่ละคนมารวมตัวกันได้บ่ธรรมดาเด้ก็เลยเอาไปเก็บไว้
ดีดีดีแต่งชุดไหนดอวะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปหาที่นอนอีกจังหวัดหนึ่งแล้วครับ EP หน้าจะเห็นการเดินทางข้ามอีกจังหวัดหนึ่งจะเป็นจังหวัดไหนรอติดตาม นะ
เอามันเป็นตัวเลย
เออบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวคือกัน อันนี้ยังคิดอยู่นี่สิกินดีบ่หรือบ่กิน
ยังเหลือเหรอ
ยังคิดอยู่สิกินหรือบ่กินนะนี่
กินซะก็เอาเก็บไว้ในมือ มีการเอาซ่อนไว้ในมือ
ยากเลยดิ
เอากินหมดไหม
อิ่ม
ยังมีการเอาซ่อนติด ที่
กินแมงกินบ่ลงเลย
กินบ่กินกินบ่กินอยู่
บอกถ้ายืน
ว่าแมนบี้จนมาแบนหมดแล้ว มันบี้เลย
แบบบอกว่าอย่างสิไหมก็ถึงว่าเฮ็ดอย่าง เห็นบอกอุ้ยเมื่อกี้อูเท่ๆแบบยืนท่ายืนแบบ พี่เด้คุณ
ฮาบี้พิซซ่า
นี่ถ้าที่ไหนได้ <laughs> กินไม่หมดอิ่ม คนอิ่มก็เลยเอามือวางไว้
หาก็กินข้าวแล้วเนาะมากินพิซซ่าอีก
เมื่อกี้มันฟูใหญ่ไงอยากให้มันเล็กลงบี้วะทีนี้ ว่าวไปนะบี้เนาะ ความเป็นยัง
หัน
ความเป็น บี้
ไม่เพิ่นนี่ไงอูนี่โอ้ลุงเด่นระวังระวังระวังเนี่ยอูอ่ะแล้วตัวไปสัมภาษณ์เขาอีกเอาอันนี้หันหน้าเข้าหาเจ้าของแล้วนี่
บอกจังสั้นบอก จังสั้นบอก
ไออู
หัวใส่แตกกูเลย
เมื่อกี้ตอนเราประกอบไมค์อูกำลังลุงเด่นกำลังนั่งพันสายไฟอยู่อูบอกต้อยต้อยไปเอามือถือมาถ่ายคลิปแล้วให้หยังลุงเด่นเอาที่เกาหลัง ลุงเด่นเอาที่เกาหลังมาเฮ็ดไหม โอ้มันเป็นแม่นบ่ละอู
แมน
เออมันเป็นที่เกาหลังอีดี มันเป็นที่เกาหลังได้เนี่ยกว่าจะไปหาซื้อได้เนี่ย
แม่นว่ะตั้งใจซื้อมาใส่ไว้นี่นะ
เราจะไปงานวันนั้นเป็นงานไอ้แข่งลาบที่เชียงใหม่เราก็เผื่อจะไปสัมภาษณ์ร้านนี้แข่งลาบอะไรอย่างเงี้ยสัมภาษณ์นั้นสัมภาษณ์นี้อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้มันไม่รู้จะไปหาไม้อะไร คิดไม่ออกจะไปหาซื้อไม้ก็ไม่มีแวะร้านทุกอย่าง 20 บาท
เออเป็นไหม
ดูไปดูมาเจอไม้เกาหลังเว้ย เอาอันนี้เลย ก็เป็นที่มาของไม้ลุงเด่นครับพี่น้องลงทุน 25 บาท
คุ้มค่าไม้นี่
25 บาท หากินได้
ตลอด
ตลอดตลอดชาติ
คันทาเพื่อเสีย คันทาเพื่อเสีย
ไปแล้วยัง
ไป
ไปแล้วเดี๋ยวเราจะเป็นยังไงเราจะถามรสถามพี่รอบก่อนรสชาติไอ้พิซซ่า
ครั้งแรกของตัวอยู่เป็นยังไง
เป็นยังไง
กะมันสิออกเป็น
นี่อ๋อมัน
ลองซีมนิดนึงก็ได้ลืมรสชาติละ
ยังเหลืออีกมันจะ เอาไปทำอะไรวะเนี่ย
มันเป็นซีดๆเป็นแป้งๆเนาะแล้วผสมกับซอสมันอย่างมันก็รู้สึกมันแซ่บดีอยู่
เค็มๆนัวๆน่ะ
มันเค็มๆนัวๆธรรมดาแบบรสชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิซซ่าเดี๋ยวเขาจะฟ้องนะพิซซ่าคอมพานีบอกพิซซ่าเขาเค็มๆนัว
ไม่มันรสชาติ
แท้มันออกมันคล้ายๆคือแบบ
หอมๆชีสนี่นะ
มีซีด มันคล้ายๆคือหมักเล่นเนี่ยเว้ย
เอาก็ซอสมักเล่นมักเล่น
แม่นบ่
ๆใส่ซอสมะเขือเทศไปแล้วครับพี่น้องได้กินบักเลน
แต่ว่ารวมๆมันแซ่บเลย
แม่
สรุปว่าแซ่บ
คือกินนี่น้องกินไปสองเปียงเนาะแต่ว่าสองเปียงเบิ่งขึ้นหน่อยบัดกินไปขึ้นมาป้าโคตรแน่นเลย
แม่น
สรุป
เบิ่งคือมันหน่อยๆเลยแต่มันแน่น
สรุปว่าอร่อยไหม
อร่อยครับ
แซ่บนะเดี๋ยวถามน้องอูก่อนเป็นยังไงน้องอู
อร่อยค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่เคยกินนะสูตรเนี้ยหน้านี้อร่อยอยู่นะ
อร่อยมันเพราะมันเป็นสูตรเพราะมันเป็นหน้าอันหน้าทะเลเนาะแล้วก็มีชีส แล้วก็ครอบกับเป็นชีสแซ่บ
ชอบตรงขอบใช่ไหม
แม่นมันเป็นชีส
ขอบอะไร
ชีส
ขอบบ่อขอบ
ขอบกระด้ง
ขอบกระด้งอ๋อ ไปละสำหรับ EP นี้ขอบคุณน้องอู
ขอบคุณค่ะ
กับน้องตุ้ยนะครับ ที่มากินพิซซ่ากับเรา
ครับผม
พาสาวลาวกับบ่าวลาวมากินพิซซ่าถูกใจละ
โอเคแล้ว
เตรียมตัวพบกับ EP ต่อไป ขอยืมมุกนี้ไปเล่นกับน้องนุชกับน้องมดนะกับอันแน่ด้วย มันจะเป็นยังไง
ยืมไม่ได้เพราะเป็นของลุงเด่นครับ ยืมตัวเอง
ขอบเตียง
ขอบคุณตัวโยยพาลอกกับน้องอูล่องซาน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเหมือนกันครับ
ครัวลุงเด่นน้ำเนเดอร์
ขอบคุณที่เป็นสปอนเซอร์นะครับ
เจอกันใหม่ EP หน้าเรา3คนขอตัวไปแล้วครับ สบายดี
สบายดี